ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ อรรถพลตัวเต็งเก้าอี้ปลัดกระทรวงทรัพย์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หลังจากปลัดตุ๋ม จตุพร บุรุษพัฒน์ ลาออกไปลงสนามการเมืองนั่งเก้าอี้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งปลัดกระทรวงก็ว่างลง คนที่จะขึ้นมาเสียบแทน ต่างก็แต่งองค์ทรงเครื่องเข้าแถวรอเสียบแทนมีตัวเลือกหลายท่านอยู่ แต่ละท่านล้วนมีเส้นสายหรือกองหนุนเสริมทัพคอยดันหลัง มีทั้งวงนอกและวงใน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาผ่านด่านแรกสายการเมืองก่อน จะผ่านหรือไม่ก็ต้องผ่านความเห็นชอบสายการเมืองที่ดูแลกระทรวงทรัพย์ตรงนั้นแหละ ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน เห็นดีเห็นชอบอันดับแรกที่จะเลือกใครมาเป็นคู่บารมี แววข่าวมาคนที่ท่านรัฐมนตรีเล็งไว้ล่วงหน้าไว้แล้ว ความเหมาะสมน่าจะลงตัวที่อธิบดีอรรถพลเจริญชันษา คนดังคนเด่นขณะนี้ นอกจากชี้วัดได้ด้านความเหมาะสมที่ท่านอธิบดีสะสมไว้ในผลงานที่ผ่านๆมา เป็นแรงหนุนสำคัญแล้ว ท่านอดีตปลัดตุ๋มก็ดูเหมือนคอยดันอยู่ข้างหลังให้เป็นนั่งแทนตำแหน่งนี้ด้วยความเต็มใจ ประกอบกับความเป็นส่วนตัวของท่านอรรถพลก็มีความใกล้ชิดนายกอิงอยู่เหนียวแน่น คอยเรียกพบเรียกหาปรึกษางานราชการและรับใช้ใกล้ชิดเป็นส่วนตัวกันได้ จึงได้เปรียบกว่าอีกหลายคนที่มายืนรอขอขึ้นชั้น สิบเจ็ด ไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้แทนบิ๊กตุ๋มอย่างเหมาะเจาะ เพราะผลงานที่ผ่านๆมาในหลายกรมก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนเด่นกว่าอีกหลายๆคนในสายตาสื่อมวลชนทุกแขนงก็พอเป็นแรงหนุนกับผลงานที่นำเสนอสาธารณชนเป็นที่ประจักษ์ได้ตลอดมาเช่นกัน แม้จะโดนกระแสกันบ้างในบางกรณีที่มองเห็นต่างก็เป็นเรื่องปกติไม่ถึงขั้นร้ายแรงตรงจุดไหน โดยเฉพาะความไม่โปร่งใสในส่วนงานของกรมอุทยานมีแฝงอยู่กับผลประโยชน์ของชาติอยู่บ้างนิดหน่อย ก็คงไม่ไปลบล้างคุณภาพในภาพรวมทั้งหมดของท่านได้ ก็ขอส่งใจถึงอธิบดีอรรถพลเจริญชันษาจงสำเร็จในสิ่งปรารถนาทุกประการครับ คนที่มีสง่าราศีค่อนข้างเด่น สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน